อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ กำลังจะเดินทางกลับ เลย เดี๋ยวนะ แค่นี้
สู้อันเก่าไม่ได้แล้วเครื่องเก่า
โอ้อันนี้โบเดิมกับโบแต่งเนาะไอ้นั้นก็แต่งมาเนาะ
เก่าเครื่องแล้วเหรอ เครื่องเก่าอ่ะบ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ คลิปนี้ก็อยู่ที่ร้านช่างต้นนะคะ เดี๋ยวจะ ทำ เกน้ำมัน กับคันเร่ง รอบไมล์นะคะ ไปทำท่อมาเรียบร้อย โอ้ ผู้สาวแข่งไงหุ่นเว้ย นักวิ่งเนาะประกาศทายดอกนักวิ่งมาราธอน เนี่ยไม่ดังเลยตัวเดิมมันจะดังแก๊ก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  ช่วงข้อต่อ โอ้ฝีมือช่างไม่ธรรมดาค่ะ มืออาชีพมืออาชีพ ช่างเจท่อสิ่ง ใช้คอนับ หน้าเป็นตัวเดิมที่มากับรถนั่นแหละ อันนี้ช่างเจก็ออกแบบให้ค่ะ ซิกแซกนะคะตาม ตัวรถ สวยๆตอนเราทำมาก็ 2,000 กว่าบาท
ผมลอยเนี่ย
2 วัน นี่ ใช้หม้อใหญ่ตัวเดิมค่ะเสียงก็ค่อนข้างที่จะหอน ปานกลางนะคะ เพราะว่ามันเดิมๆเนาะ คอมมันเร็ว 8E ถ้าตัวเดิมมันจะหอนแดงดังกว่าเพราะว่ามันเป็น โบใหญ่ค่ะเป็นโบของ360ที่สรอมาใส่ 7D นะตัวนั้นจะหอน หอนเพาะ หอน หอนแล้วหอนอีกนะคะ สู้ตัวนั้นไม่ได้แต่อันนี้ก็เดิมๆ
เออ แต่ว่าไม่ สายประกบเลย
มันเป็นยังไงบนแลนๆไปมันตกปุ๊บนี่นี่บ่
เออมันจะขึ้นมันก็ขึ้น
สายบันไดโดม
นี่ตัวนั้นมัน
เกณฑ์น้ำมันไหม
มันบ่ได้ไหมมันลงดินบ่
แต่ว่าไม้มันมีเด้
ไม่ถอดกระปุกดูบ่
แต่ก่อนมันมีอะแบบ แจ้งบ่ แบบว่าน้ำมันน้อยมันแจ้งจังซี่นะ
แจ้งแล้วเนาะ
มันควบคุมกับสีขาวอย่างเดียวตัวเนาะ
เออ
ยามน้ำมันสิเบิดน่ะนะ
มันก็แจ้ง
ไฟเตือนน่ะนะ
มันบ่เตือนหรอกมันก็ลงไอ้ลูกปั๊มมันก็ขึ้นนั่นแหละ
เออแมน
จังหวะใดมันขึ้นมันอยากขึ้นมันก็ขึ้นตอนนี้มันอยากลงมันก็ลงไปเลย
มันไอ้เกเสียบ่ เกเสียบ่
บ่แน่ใจเด้อนี่ บ่แน่ใจเด้อ
เสียบ่
เบิ่งแล้วเขาลองจิ้มให้เกมมันขึ้นมึงเส้นไหน ขาวบ่
กี้ก็เติมน้ำกลั่นไป
สีขาวอันนี้มันเป็นเกียร์ถอย
ส
เก็บไว้เฮ็ดงานปกติแล้ว
เกียร์ถอยไปพุ่น
องขวด
ไปมาแล้ว
นี่เกียร์ถอยนี่ สีขาว สีขาว นี่เกียร์นี่น้ำมันนี่ ขึ้นมาน่ะ
บ่
ขึ้นบ่
บ่ขึ้น
ฮะ
บ่ขึ้น
ดีเวลฟูแม่นขาดสายแล้วบ่นั่น
ฮะ
มันก็ต้องขึ้นแม่เว้ยแต่กาวนั่น
เส้นนี้บ่
ขึ้นบ่นี่
บ่
ฮะ
บ่ขึ้น
แม่นบ่ บ่ขึ้นอีหลีนี่
เออ
แม่นต่อสายผิดอันบ่
ฮะ
แม่นต่อสีขาวนี่ผิดอันบ่
ตัวไหน
นี่แหละสีขาวอยู่นี่
จักแล้ว
แต่ไม้มันขาดแต่ ก่อนสิวางเครื่องไม้มันก็บ่ขึ้นดอก
ตัวนี้ไม่เนาะ
เฮาสิต่อเส้นนี้ผิด
นั่นแหละยันแม่นบ่ต่อทีละอันอยู่นะเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเอาสายก่อน ยันจับผิดนะเหมือนเราเขียนไว้แล้วลงนะลงจากโค้งนะ
แม่น บ่
ตัวใดขึ้นนี่ ไม่บ่
เอ๊ะไม่มันขึ้นจังได
เราบ่ได้สตาร์ทเนาะ
บ่ขึ้นนะ
บ่มีหยังขึ้นเลยตอนนี้
แม่นมันเสียแล้วติดม
อิหยัง
ไม่นั่นคือบ่ขึ้น
วีไม่มันสิขึ้นจังได สายเฮาก็จะเข้าครบบ่ครบ
บ่อันนี้เม็ดลูกปั๊มนั่นแหม
บ่ ปั๊มเงียบ
อ๋อลูกปั๊มน้ำมันน่ะนะ
แม่น นั่น
นี่ว่ามันแล้วแต่อารมณ์ไงบางเทื่อมันก็ขึ้นบางเทื่อมันก็ขึ้นอันนี้มันบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้น
คือมันขาดจากหม้องใดล่ะบ่มันหลุดหม้องใดหม้องต่อ
บ่ขึ้นนี่โดม
ฮะ
บ่ขึ้นนะ
เออ คลิป
จะเห็นหรือจะเจอหรือไม่เจอนี่
เงียบนะ
เอาเบิ่งไมค์ก่อนเบิ่งไมค์ก่อน
บ่แม่น มิเตอร์ไฟขึ้นหมดอยู่แม่นบ่
อืม
บ่แม่นฟิวส์ขาดฟิวส์หยังบ่
อาจสิ
ฟิวขาด
ไปลองเบิ่งเบิ่ง
มึงวัดนี่เส้นนี้มีไฟอยู่
เดี๋ยวไปเอาเข็มก่อน
อันนี้ นี่สายเส้นนี้มันเป็นสายบวกเลยนี่แต่มันมาจากไสนี่
บวกบ่
มันมีไฟ มันเป็นสายสวิตช์
ใช้สวิตช์ก็ดีอยู่นะ
เราติดตามค่ะว่า
ก็เลยสงสัยว่ามันอย่ามันบ่อยู่
จะ เข็มไม้จะใช้ได้หรือเปล่าจะต่อถูกไหมเนี่ย
เอ้า
นี่
ใส่ลบให้นี่ อันนี้บวก อันนี้ลบ
มึงจิ้มเส้นเขียวมึงเส้นเขียวมีไฟบ่
สีเหลืองนี่เนาะมีไฟนี่บิดสวิตช์ออนไหมล่ะ
นี่เส้นเขียวมันก็มีไหม
แสดงว่ามันแยกให้อยู่
มึงจับเส้นเขียวกันมั้ง
ไฟมาอยู่เลยล่ะ
แล้วเส้นเขียวมันคือมีไฟ
เข็มกันเนาะ
เฮ็ดกันอยู่สองคน
นี่ไฟมันเข่าแล้วนี่
เออเนี่ยเส้นเขียวลองจิ้มเส้นเขียวเส้นเขียวมันคือหยัง
เส้นมัน ไฟถอยติดแล้วเนาะ
เออ
ติดเบิดแล้ว
ตัวนี้ สีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่ไปนี่ดีมันบ่ เขาเส้นกลางเส้นสีขาวบ่ สีน้ำตาลบ่ เออนี่ สีน้ำตาลเขาเส้นสีแดง กระทึกแล้วไฟเลี้ยงเนาะ สีแดงปุ๊บ สีดำเป็นกาวนี่กาวมันถึงหมดนี่ สีดำ ถึง
กาจิ้มบ่
กาวก็หอดแล้ว กาวก็หอดแล้ว ถอดออกมาหมุนเบิ่งมาท่าน ตัวไหนใหม่มึง
นี่เด้ดูน้ำมันอีหยังกันนี่
ไหน
นี่
ความร้อนตัวนั้น
นี่แหม่
เออตัวนั้นขึ้นแล้ว
มันก็ขึ้นพร้อมกันเลยเนาะคันนี้เมื่อกี้มันบ่ขึ้น
ในเมื่อมันตกมาเนาะ
เบรกมือ ความร้อนก็ขึ้นแล้ว
เออแสดงว่ามันบ่ขาดตัวนั้น
ความร้อนก็ขึ้นแล้วเด้ล่ะ
ความร้อนขึ้นเดี๋ยว อันนี้มันบ่มีแผงว่าอีหยังเป็นหยังโอ้ยหยัง ปาดบ่ได้สิได้สเปรย์ญี่ปุ่นก่อนเด้อ
โอ้ย จิ้มไปเบิ่งทั่วทีปแล้วเนาะ
จะรถไฟมั้ง ไม่แซกไหม
พุ่นย่างไปเอาอยู่พุ่นบ่มี
เพราะว่าฝามันมีแต่ ญี่ปุ่นเบิดแหละ มีได้ไฟแช็ก แต่ไม่แต่
บ่แม่นมันหลวมบ่ดมอ่ะครัวหมู่นี่โตมันหลวมหมดซุอันเลยนี่
มันก็เป็นจั่งซี้เดะล่ะมาแต่ใด ฟิวไหม แต่ไม่นี่ ก่อนมาท่านละเปลี่ยนเครื่อง มันก็ขาดเด้มันบ่ขึ้นเด้
ไอ้ออยนะไอ้น้ำมันนะ
เข็มไหม้ไหม
อ๋อ
น้ำมันน่ะคือปกติ
ไม่มันดิ้นอยู่ตอนต่อมือเลงนะดมมันไปขันแล้วมัน สายมันช็อตกันที่นั่นน่ะ หมุนมือหันเฮ็ดให้อย่างคือ
น้ำมันมันจะวืบวับวืบวับอะ เกมันอะ
บ่มีขาด เดี๋ยวเด้อเบิ่งเบิ่งเด้อมันสิเป็นแนวนี้
นี่นะเกนะ
เออเบิ่งกีน้ำมันนะ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งเด้อ ไม่กระดิกบ่ ฮะ บ่กระดิกนี่ ซื้อนี่ คือว่าซั่น ซื้อๆเลยนะ น้ำมันยังมีกระดิกยังนะบน ไม่ก็บ่กระดิก